ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2564 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังสติ๊กนะครับผม แบบยิงระบบ 2 ระบบนะครับแบบ 2 in 1 นะครับผมสามารถยิงได้ทั้งลูกดอกนะครับสำหรับยิงปลานะครับผมแล้วก็ยิงลูกเหล็กกลม 8 มิลก็ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับของแถมนะครับผม ก็จะมีนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมยางนะครับผมยางยิงนะครับจะเป็นยางยิงแบบ ยิงลูกกลมนะครับลูกเหล็กกลมลูกดินได้นะครับผม1เส้นนะครับผมแล้วก็ ยางยิงปลา1เส้นนะครับผมยางยิงลูกดอกนะครับ1เส้นนะครับผมแล้วก็รอกนะครับผมรอกพร้อมสายเอ็นด้านในนะครับผมโอเค1ตัวนะครับผม แล้วก็ลูกดอกสำหรับยิงปลานะครับผม2ลูกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของลูกเหล็กกลม8มิลนะครับ1ขวดนะครับผม1ขวดนี้นะครับผมก็จะมีประมาณ130ถึง140 เม็ดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อต2จุดนี้นะครับบางท่านสอบถามว่าเป็นน็อตอะไรนะครับผมอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมเป็นแม่เหล็กเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับสามารถเอาลูกเหล็กกลมมาติดได้นะครับผมเวลาเราจะใช้ยิงก็จะได้ง่ายนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหนังสติ๊กตัวนี้นะครับแบบรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นน็อตแม่เหล็กนะครับผมน็อตแม่เหล็กนะครับผม โอเคนะครับ ตัว ง่ามนะครับผมตัวง่ามนะครับก็จะใส่4แรงดึงนะครับ4แรงยิงนะครับผม ก็ถือว่า เพียงพอแล้วนะครับสำหรับใช้แรงยืดนะครับใช้มือดึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับรุ่นนี้นะครับก็มี ความสนใจของลูกค้าเยอะนะครับเนื่องจากเราไม่ต้องใส่การ์ดมือนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ safety อย่างดีนะครับเวลาเราจับแบบนี้นะครับเวลาเรายิงนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม safety ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมหากลูกดอกมานะครับไม่เข้าแน่นอนนะครับ ไม่เข้าแน่นอนนะครับส่วนตัวง่ามตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโลหะนะครับผมตัวง่ามนะครับโลหะนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นตัวเหล็กนะครับตัวเหล็ก ซึมนะครับผมตัวเหล็กอยู่ด้านในนะครับผมอยู่ด้านในนะครับ ด้านนอกนี้ครับเป็นพลาสติกหุ้ม ประกอบไปอีกทีนะครับด้านในเป็นตัวโลหะนะครับผม ด้านบนก็เหมือนกันนะครับซึ่งแข็งแรงทนทานไม่หักแน่นอนนะครับผม รอกตัวนี้นะครับเป็นรอกสำหรับยิงปลาเลยนะครับผม โอเคนะครับ ด้านในครับก็มีสายเอ็นนะครับแถมให้ฟรีนะครับการใส่รอกนะครับผมก็จะมีน็อตนะครับ2ตัวนะครับหมุนน็อตออก2ตัวนะครับผมแล้วก็ลอกใส่เข้าไปแล้วก็ยึดนะครับผมการใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ขาดยาวไปเหมือนกันนะครับผมก็มีลูกค้าสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมวันนี้เข้ามาแล้วนะครับผมพร้อมส่งนะครับสำหรับหนังสติ๊ก 2 in 1 นะครับผมไม่ว่าท่านจะยิงลูกเหล็กก็ได้นะครับลูกเหล็กกลมนะครับผมแล้วก็ลูกดอกสำหรับยิงปลาก็ได้นะครับผม1เซตนี้นะครับผมในราคา490 บาทรวมส่งฟรีนะครับผม ขออนุญาตย้ำราคาอีกรอบนะครับผมราคานะครับ490 บาทรวมจะส่งฟรีนะครับผมโอเคนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมบวกเพิ่ม100 บาทนะครับผมหากท่านใดนะครับโอนนะครับก็โอนมาแค่490 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมหลายท่านก็คงจะทราบนะครับใช้บริการร้านวาล์วดับเพลิงนะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับผมโอเคนะครับสนใจสินค้านะครับแอดมาที่ LINE นะครับผม LINE ID 0864395510 นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่ร่วม ติดตามและรับชมคลิปนะครับผมก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมโอเควันนี้ก็รีวิวเพียงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ